สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับก้องออโต้โมทีฟนะครับ มาดู All New Crf สามร้อย นะครับ All New เลยนะ บางคนบอกว่ามีอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเลยสีก็สีเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี gen ใหม่เนาะมันก็จะมีสีเทามาแต่ สีแดงก็เป็นเอกลักษณ์ของ Honda เนาะแล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงไปนี่ เป็นตัวระบุได้เลยว่า เราคือ Crf สามร้อย ตัวใหม่ ผมเลยยังไม่ถอดออก พร้อมคือ All New นะครับ มันก็จะมีมีกาดแฮนด์แบบนี้ให้เนาะเป็นพลาสติก ก็จะงอกแงกงอกแงกหน่อย แต่ที่สำคัญเลยหัวใจหลักเลยที่เปลี่ยนแปลงไปนี่มาดูครับ กล่อง อี ซี เอ็ม เนาะ ตัวเบอร์ไม่เหมือนกับตัว สามร้อย ตัวเก่านะครับ บางคนบอกว่าเปลี่ยนแค่สติกเกอร์อย่างเดียวหรือเปล่าพี่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาไหม มาดูนี่ครับ อันนี้คือเปิดหน้า เปอร์เซ็นต์น้ำมันให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตัวกลางกลางตารางนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ทำให้ตัวอัตราเร่งดีขึ้นนะครับ คันเร่งเนี่ยติดมือขึ้นกระชับมือขึ้นนะครับ ปัจจัยหลักเลยเนาะก็คือเขาเปลี่ยนกล่อง อี ซี เอ็ม มาใหม่นะครับ ก็มีการอัปเดตข้อมูลเข้าไปใหม่องศาฉีดใหม่หมดนะครับ ใครสนใจ original นะครับ ori ดูดหลังกล่องเลยแมปแพ็กนะครับ พร้อม ติดต่อผมได้ครับ ก้องออโต้โมทีฟ